เตาทอดสมัยนี้ 800 ตู้ฟิตก็ไม่เกินหมื่นค่ะ แล้วก็ซื้อโต๊ะสแตนเลสมาสักตัวหนึ่งแค่นั้นก็ว่าหาเงินได้เยอะแล้วค่ะ หอยจ๊อใจถึงค่ะ ถึงเครื่องถึงรสถึงใจค่ะ ใจถึงก็คืออูใช้แต่วัตถุดิบเกรดพรีเมียมใช้วัตถุดิบดีๆ ตัวเนื้อปูที่อยู่ในหอยจ๊อเนี่ยค่ะอูก็ใช้กรรเชียงเป็นก้อนๆเลย ทุกคำที่เรากัดไปเราจะรู้สึกว่าตรงฟองเต้าหู้เนี่ยมันยังกรอบ แต่ว่าเนื้อหมูกับเนื้อปูข้างในเนี่ยมันจะนุ่มแล้วมันก็ได้รสสัมผัสที่ละมุนลิ้นมากๆเลยอันนี้คือหอยจ๊อในแบบที่อูชอบนะคะ เดี๋ยวให้หม่าม้าทำให้ดู
ค่ะวันนี้ก็จะมาสาธิตการทำหอยจ้อนะคะ ก็มีกุ้งนะคะ มีหมูบดอนามัย มีปูนะคะ แล้วก็มีส่วนผสม แล้วก็มีแป้ง มีรากผักชี มีต้นหอม มีไข่ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ อันแรกก็คือทำกุ้งมาปั่นก่อนนะคะ ปั่นหยาบ แล้วทีนี้ก็น้ำมันหมูใส่นะคะ แล้วก็ต้องใส่กระเทียมลงไปในส่วนผสมนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ แล้วก็ส่วนผสมใส่ในนี้นะคะ แล้วก็จะนวดอยู่ในน้ำแข็งนะคะ ถ้าส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็ใส่แป้งนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ นี่เราก็จะใส่เนื้อปูนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่นี่ค่ะต้นหอม หลังจากได้ที่แล้วนะคะ ก็มาห่อแล้วนะคะ เป็นแผ่นของหอยจ้อนะคะ ส่วนผสมนะคะ ที่เมื่อกี้มีกุ้งกับอะไรก็มาแผ่ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่เนื้อปูนะคะ ค่ะแล้วเราใส่เนื้อปูแล้วเราก็ห่อแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็มาวางแหลกนะคะ ค่ะ หลังจากห่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอานำไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วหลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำลงไปทอดประมาณ 7 นาทีนะคะ
ก็คือตอนนี้มีส่งร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารที่รับไปก็คือเขาไม่ได้เอาแพคเกจจิ้งเราไป ก็คือเขาก็จะซื้อไปเป็นแบบ200 แท่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เอาไปขายในร้านอาหารเขา Product Franchise ตรงนั้นก็ลูกค้าก็สามารถมาซื้อเราได้ในราคาส่ง เราก็จะฟรีซไว้ให้ค่ะ พอลูกค้ารับไปถึงก็ลูกค้าก็ชิลให้เป็นอุณหภูมิห้อง แล้วเดี๋ยวก็ทอดด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงแค่นั้นเองค่ะ ประมาณ 8 นาทีก็ได้แล้วค่ะ ก็ขึ้นมามันก็จะกรอบอร่อยละ จริงๆแล้วเรามีแค่หม้อทอดแล้วก็มีตู้แช่ฟิตอีกอันหนึ่งเตาทอดสมัยนี้800หรือซื้อดีๆก็1,000 กว่าบาท 2,000 ตู้ฟิตก็ไม่เกินหมื่นค่ะถ้าไซส์เล็กๆแบบนั้นแล้วก็ซื้อโต๊ะสแตนเลสมาสักตัวหนึ่งแค่นั้นก็ว่าหาเงินได้เยอะแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ของแพงหรือของไม่แพงมันไม่มีมันมีแต่คำว่าคุ้มค่ากับไม่คุ้มค่าทีนี้ถ้ามัน80 85 90แต่มันคุ้มค่ามันก็คือไม่แพงมี3ไซส์ค่ะเพราะจริงๆถ้าไซส์ใหญ่สุดนี่ก็เหมาะกับการซื้อฝากถ้าอูทานเองอูก็คงทานไซส์เล็กสุดหรือไซส์กลางเพราะว่ามันกำลังดีแต่ว่าไซส์ใหญ่สุดนี่จะเหมาะกับภัตตาคารค่ะที่รับไปแล้วก็ไปขายเป็นแบบออเดิร์ฟหรูๆหน่อย สำหรับใครที่ผ่านมาเที่ยวแถวชลบุรีแถวศรีราชานะคะก็มาชิมหอยจ้อที่เป็นปูก้อนทะลักทะลักนะคะถึงเครื่องถึงรสถึงใจแน่นอนเลยที่ Central si Racha ชั้น3นะคะก็เปิดทุกวันค่ะ10 โมงถึง3 ทุ่มค่ะใครที่อยากซื้อกลับบ้านก็พบกันได้ที่สาขาถนนอัสสัมชัญค่ะอยู่ขวามือก่อนถึงอัสสัมชัญอยู่ขวามือค่ะชื่อว่าร้านใจถึงเหมือนกันเบอร์โทรก็0617979168